ความสวยของช่วงฤดูร้อนที่นี่นะคะ ก็คือจะมีดอกไม้แบบขึ้นธรรมชาติเต็มเลย เดี๋ยวปุยจะเดินไปตรงนู้นเลยนะคะ ที่คลิปเดี๋ยวลองเดินไปดูกัน เพราะว่าปุยไม่เคยมาที่นี่นะ เขาก็จะมีทางเดินให้เราขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไต่ขึ้นไปดูเรื่อยๆ คือตรงนี้นะคะเป็นสนามกอล์ฟของเมืองวิโคลนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากเลยนี่ขนาดวันนี้ปุยมาแบบแดดไม่ออกนะ ยังสวยขนาดนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือเราเดินเลาะโขดหินแบบนี้มาเรื่อยๆ เขาก็จะมีแบบสวยๆแปลกตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปุยจะลงไปเดินดูข้างล่างนะคะ เดี๋ยวปุยจะเดินลงไปข้างล่างนะคะ พี่ดิชัดมาสำรวจที่ตกปลา ทัศนียภาพเขาเป็นแบบนี้จะเป็นส่วนใหญ่อะถ้าเกิดว่าออกไปนอกเมืองนะ ต้องแต่งตัวแบบทะมัดทะแมงนิดนึง แล้วก็ถึงแม้จะดูแดดออกแบบนี้ค่อนข้างหนาวนะ ต้องมีผ้าร่มเสื้อแจ็คเก็ตที่เป็นแบบร่มกันลมอะมันก็ยังหนาวอยู่ดี น้ำใสมากเลยอ่ะ นี่ขนาดแบบว่าท้องฟ้าไม่ค่อยแบบแดดไม่ค่อยออกนะคะ ยังเห็นน้ำใสน่าลงไปเล่นมาก แต่น้ำที่เนี่ยจะบอกว่าหนาวมาก แค่แบบว่าเอาเท้าไปเดินในน้ำเนี่ยยังหนาวเลยนะคะ ให้ดูนะคะ ตรงนั้นก็คือจะมีแมวน้ำแบบธรรมชาติมากเลยอ่ะ ให้ดูใกล้ๆจะมีแมวน้ำสองตัวอยู่ตรงนั้นนะคะ เขาเล่นกันอยู่สองตัวเป็นลูกแมวน้ำตัวเล็กๆน่ารักจ้ะ ใครเห็นบ้างเดี๋ยวเอาขึ้นมา คือที่เนี่ยธรรมชาติมากเลย ทะเลเนี่ยเวลาที่เรามาเดินริมทะเลนะคะ เราก็จะเห็นแมวน้ำเนี่ย ขึ้นมาเยอะมากเลยน่ารักด้วย แมวน้ำแมวน้ำมาแล้วแมวน้ำ
A J, get out of there.
เรามายืนดูแมวน้ำกันอยู่นะคะ แมวน้ำเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ปุยจะให้ดูแมวน้ำอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยตัวแม่นะคะ แบบตัวใหญ่มากเลย นั่นไง ตัวใหญ่มากขึ้นมาแล้ว This is big, that's one. นี่คือแมวน้ำขึ้นมาเล่นน้ำแบบมีความสุขมากเลยอะ่ะ เมื่อกี้จะเป็นตัวลูกสองตัว อันนี้น่าจะเป็นตัวแม่ ตัวใหญ่มากเลย เห็นไหมคะน่ะ อยู่ตรงนั้นนะ อยู่ตรงนั้น อุ้ยเขามีความสุขมากเลยอ่ะ น้ำนี่คือเย็นมาก ให้ดูตัวเล็กอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังแม่เขานั่นน่ะ ที่โผล่หัวมา คือปุยอ่ะ มาอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์ ปุยชอบมาเดินริมทะเลแบบนี้นะ ที่เป็นคลิปเนี่ย แล้วก็เราก็จะได้เห็นปลาเห็นแมวน้ำอะไรอย่างเงี้ย แบบธรรมชาติมากเลย ธรรมดาเราจะดูแมวน้ำทีนึงเราต้องไปสวนสัตว์ แต่ที่เนี่ยเราเห็นตามธรรมชาติเลย เขาว่ายน้ำตามกันแล้วนะคะ สองตัว จริงๆมีตัวลูกเมื่อกี้สองตัว โอ้ยมีความสุขอะ They look very happy. ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยต้องเดินต่อ ที่เราเห็นข้างหน้านะคะ ก็คือ Lighthouse ของวิโคล มาถึงก็มีคนแบบว่าเขาก็มานั่งปิกนิกกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน ดีนะ ที่ไม่ถอดใจปุยอยากจะเดินกลับไปที่รถแล้วเชียว เพราะปุยเห็นแล้วไม่มีวี่แววว่าจะเห็น Lighthouse และนี่ก็คือ Lighthouse นะคะ ที่เมืองวิโคล เดี๋ยวปุยต้องเดินกลับไต่ภูเขานั่นไปนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันมาให้ถึงปลายสุดเลยละกันว่าเขามาทำอะไรกันที่นี่ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ เขาจะมีดอกไม้สีชมพูแบบออกมาตามซอกหินนะสวยมาก นี่เรากำลังเดินวนมาข้างหลัง Lighthouse นะคะ มาดูว่าบรรยากาศข้างหลังเป็นอะไรเวลาไปท่องเที่ยวเนี่ย ก็แบบอยากรู้นิดนึงนะ คือถ้าไปไม่สุดเนี่ยเหมือนมาไม่ถึง แต่เมื่อกี้เดินมานี่เหนื่อยมากเลยอะ วิวสวยมากเลยตรงนี้ บอกว่าจริงๆอันนี้ก็คือเป็น Lighthouse นะคะ ที่เขาเนี่ยทำงานอยู่ก็คือเขาจะคอยดูเหมือนเป็นประภาคารที่คอยดูเรือนะคะ ว่าจะชนก้อนหินไหมคอยเตือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจุดเนี้ยก็คือเจ้าหน้าที่ทำงาน ตอนแรกคุณนึกว่าอันที่อยู่แบบสูงๆนะคะ เพราะว่าหน้าตา Lighthouse จะเป็นแบบนั้น แต่ว่าที่นี่เนี่ยก็คือเขาทำงานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวปุยเดินไปดูว่าข้างล่างมีอะไร อากาศดีมากเลยอ่ะที่นี่ถึงแม้ว่าจะมืดมืดนิดนึง แต่ถือว่าอากาศดีนี่ถ้ามาวันแบบแดดออกเนี่ยคือแบบดีมากเลย อันนี้ก็คือจะเป็นวิวของ ริม Lighthouse นะคะ แบบบรรยากาศดีมากเลยอ่ะปุยเห็นเขามาตั้งกล้องถ่ายรูปด้วยนะคะ เป็น ช่างภาพมืออาชีพเนี่ย สวยมาก